คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆสำหรับสร้างบ้านสวนนะครับหรือจะมาจัดล็อกแบ่งขายก็ได้นะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะกำลังมองหาอยู่นะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับคลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆสำหรับสร้างบ้านสวนนะครับหรือจะมาจัดล็อกแบ่งขายก็ได้นะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะกำลังมองหาอยู่นะครับเป็นที่ดินในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ใกล้กับหมู่บ้านมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแค่นั้นเองนะครับแปลงนี้จะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองเรือนะครับหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลพระพุทธอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ ข้อสำคัญนะครับของที่ดินแปลงนี้นะครับจะ เป็นเขตติดต่อกับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับบริเวณสามแยกหัวทะเลมาประมาณสิบห้ากิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับมีถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาหมายเลข สองเก้าศูนย์นะครับอยู่ห่างจากนี้นะครับประมาณสามกิโลเมตรนะครับอยู่ก่อนถึงตัวอำเภอเฉลิมพระเกียรติด้วยนะครับ อำเภอเฉลิมพระเกียรติก็จะอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ หกกิโลครึ่งแค่นั้นเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพามาชมที่ดินนะครับอธิบายลักษณะ ด้านต่างๆของที่ดินแปลงนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับปัจจุบันติดภาระอยู่นะครับติดภาระจำนองอยู่นะครับยอดอยู่ที่ เจ็ดแสน บาทนะครับ อธิบายทางเข้าก่อนนะครับด้านหน้านะครับตรงไปอีกสามร้อยเมตรจะเป็นถนนลาดยาง ทางหลวงชนบทหมายเลขสามศูนย์สองสี่นะครับเส้นเชื่อมระหว่าง บ้านพระพุทธนะครับ ไปยัง ตำบลด่านเกวียนนะครับของอำเภอโชคชัย ห่างจากตำแหน่งแปลงของเราไปสามร้อยเมตรนะครับจะเป็นถนนหินคลุกบดอัดแน่นลักษณะแบบนี้นะครับ พื้นที่บริเวณรอบๆนะครับจะเป็นที่นาแล้วก็ไร่นาสวนผสมนะครับของ เพื่อนบ้านนะครับของคนในเมืองนะครับส่วนใหญ่จะมาซื้อบริเวณนี้นะครับ ทำบ้านสวนทำโคกหนองนาได้นะครับลักษณะของดิน จะเป็นดินเหนียวสีดำนะครับขุดโคกหนองนาได้ สบายๆเลยนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงของเราก็จะเป็น ที่สวนนะครับเป็นสวนกล้วยสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับทำเป็นสวนผลไม้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ดูลักษณะของที่นานะครับเป็น ที่นา นาปีนะครับเพิ่งมีการเก็บเกี่ยวไปใหม่ๆสังเกตจากตอสั่งข้าวนะครับค่อนข้างหนาแน่น แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของที่ดินบริเวณนี้นะครับ ดินดีมากๆนะครับดินไม่เค็มด้วยนะครับ เจาะบ่อบาดาลนะครับได้เลยนะครับน้ำบาดาลเป็นน้ำจืดนะครับแนวเขตของเรานะครับจาก ต้นมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอมบริเวณนี้นะครับ ยาวคดโค้งนะครับตาม แนวเขตที่ดินของเรานะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศใต้นะครับจะมีหน้ากว้างติดถนนบริเวณนี้ยาวไปจนถึงสามแยกด้านหน้า สามสิบเจ็ดเมตรนะครับ ถมดินไว้นะครับประมาณ สองร้อยตารางวาได้นะครับส่วนที่ถมดินไว้เนี่ยจะมี ต้นไม้ใหญ่ๆค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพา เดินเข้าไปชมนะครับ จะให้ชม แนวเขตแปลงที่ดินของเราก่อนนะครับ ไฟฟ้าประปานะครับสามารถที่จะดึงต่อเข้ามาได้นะครับปัจจุบันยังมาไม่ถึงนะครับ ไฟฟ้าประปาก็จะอยู่ห่างจากตำแหน่งที่ตั้งของเราไป ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับไฟฟ้าแนะนำให้ ดึงไปทางด้านนู้นเลยนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันตกนะครับ จะเป็นถนนสาธารณะนะครับกว้าง ห้าเมตรถึงหกเมตรได้นะครับเป็นถนนค่อนข้างกว้างเลยนะฮะ ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้นะครับเจ้าของที่ดินไม่ได้มีการพัฒนานะครับไม่ได้มาดูแลหลายปีแล้วนะครับ ต้นกระถินต้นวัชพืชเนี่ยค่อนข้างรกเลยนะครับนำรถมาเคลียร์ลิ่ง ให้โล่งๆนะครับจะสวยงามมากๆเลยนะครับด้านในมีเพื่อนบ้านด้วยมีสวนฝรั่งสวนมะพร้าวน้ำหอมสวนกล้วยนะครับสวนผลไม้นะครับด้านในเพื่อนบ้านได้ปลูกไว้แล้วนะครับอยู่ตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเราเลยนะครับมีไฟฟ้าดึงต่อเข้ามาได้นะครับในเขตพื้นที่บ้านหนองเรือตำบลพระพุทธอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา ใครที่จะมาจัดล็อกแบ่งขายแปลงนี้ทำได้นะครับเนื้อที่หกไร่เจ้าของต้องการขายยกแปลงนะครับในราคาหนึ่งล้านหกแสนบาท นี่นะฮะ มีมะพร้าวน้ำหอมลักษณะแบบนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยจะเป็นพื้นที่ ทำบ้านสวนนะครับทำไร่นาสวนผสม ปัจจุบันเจ้าของไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่มีเวลามาดูแล ก็จะมีวัชพืชขึ้นนะครับค่อนข้างรกนิดนึงนะครับส่วนด้านในก็จะเป็นที่นาโล่งๆนะครับให้เพื่อนบ้านในหมู่บ้าน มาทำนานะครับเพื่อดูแลที่ดินไว้นะครับ ถมดินไว้นะครับบริเวณนี้ที่มีต้นไม้ขึ้นรกๆเนี่ยจะถมดินไว้ประมาณ สองร้อยตารางวานะครับดูฝั่งตรงกันข้ามของเรา ไอเดียของแปลง ข้างเคียงนะครับใครที่นึกภาพไม่ออกว่าจะมาทำอะไรนะครับที่ดินบริเวณนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับมาดู ไอเดียนะครับของ แปลงข้างเคียงขุดลอก คลองไส้ไก่ ทำเป็นโคกหนองนานะครับ แบบนี้เลยของเราทำได้นะครับของเรารูปแปลงที่ดินค่อนข้างสวยนะครับติดถนนสาธารณะสองด้านนะครับด้านที่รถของผมจอดอยู่เนี่ยจะเป็นทางด้านทิศใต้ ยาวติดถนนนะครับจากจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้ไปจนถึงต้นมะพร้าวเมื่อสักครู่ สามสิบเจ็ดเมตรทิศตะวันตกยาวติดถนนสาธารณะ เป็นถนนดินอยู่นะครับ ไปจนถึงตัวหมู่บ้านเลยนะครับของเราจะไปที่สุดยังบริเวณ แนวเขตนะครับ ยาวติดถนนทางด้านทิศตะวันตกเส้นนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรเลยนะครับมาจัดล็อกแบ่งขายได้นะครับตามที่ผมได้นำเรียนไปพื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเมตรน้ำไม่ท่วมนะครับ ข้อดีของแปลงนี้ก็คือ เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนนะครับถมดินไว้บางส่วนแล้วแล้วก็อยู่ใกล้กับแหล่งความเจริญใกล้กับตัวเมืองโคราชมาเพียง สิบห้ากิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับถนนวงแหวนรอบเมืองก็สามกิโลเมตรนะครับด้านหน้าตรงไปสามร้อยเมตรเป็นถนนลาดยางเส้นหลักด้วยนะครับเชื่อมระหว่างอำเภออำเภอ โชคชัยมายังอำเภอเฉลิมพระเกียรติของเรานะครับ มีคาเฟ่แมวดำ ห่างจากนี้ไปห้าร้อยเมตรนะครับด้านหน้า ไปพักผ่อนสบายๆนะครับไปดูไอเดียของคาเฟ่ที่เปิด บริการอยู่นะครับตอนนี้เปิดบริการอยู่ จัดสวนได้ค่อนข้างสวยนะครับเป็นร้านกาแฟร้านอาหารนะครับร้านคาเฟ่แมวดำนะครับห่างจากนี้ไปนี่นะฮะจะเห็นหลังคาอยู่ ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับจากตำแหน่งแปลงของเราไปจะเป็นคาเฟ่แมวดำ เลี้ยวซ้ายไปนะครับตามถนนลาดยางทางหลวงชนบทไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรจะเป็นท้ายบ้านหมูกระทะนะครับตรงไปอีกประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะครับจะเป็น ร้านอาหารนะครับเป็นร้านอาหาร ครัวไทยนะครับ อีกประมาณ สองกิโลนะครับเป็นถนนลาดยางเส้นหลัก เป็นทางหลวงแผ่นดิน หมายเลขสองสองหกนะครับ ถนนเพชรมาตุคา สองกิโลเมตรนะครับจากถนนเพชรมาตุคา ถนนสี่เลนนะครับลงมาถึงแปลงของเราประมาณสองกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับเข้าออกสะดวกเข้ามาทางตัวหมู่บ้านก็ได้นะครับประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร กรณีเข้ามาทาง ถนนลาดยาง ลงมาอีกสามร้อยเมตรนะครับจะมาถึงแปลงของเรานะครับประมาณ สองกิโลเมตรนะครับจากแปลงของเราไปจนถึงถนนสี่เลนด้านหน้านะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาเดินชมด้านใน ด้านในนี้ก็จะเป็นแนวต้นไม้นะครับ มีต้นแคนานะครับตรงนี้จะเป็นแคนา แล้วก็ทิวของต้นมะพร้าวน้ำหอม ด้านนี้จะมีต้นหว้าใหญ่นะครับต้นหว้าใหญ่อยู่สองต้นนะครับให้ความร่มรื่นแล้วก็แคนาใหญ่อีกสองต้นนะครับด้านใน ตรงนี้จะเป็นกระท่อมนะครับบ้านเราจะเรียกเถียงนานะฮะ กระท่อม ไม่มีคนอยู่อาศัยแล้วครับเอาไว้พักผ่อนนะครับปัจจุบันก็มีสภาพร้างนะครับ เจ้าของไม่ได้มีเวลามาดูแลนะครับเนื่องจากทำงานอยู่ไกลนะครับแล้วก็จะเป็นแนวของ ต้นมะพร้าวนะครับต้นมะพร้าว เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับตรงนี้นะครับมา ตัดแต่งเคลียริ่งนะครับ จะสวยงามมากๆเลยนะฮะเป็นคล้ายๆร่องสวนนะครับมีมะพร้าวน้ำหอมอยู่ สองข้างทางนะครับเป็นที่นานะครับของเราเป็นที่นาเป็นที่นาดินเหนียวสีดำนะครับต้นมะพร้าวค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ นี่นะฮะขาดการพัฒนาขาดการดูแลแค่นั้นเองนะครับ ที่ดินสวยด้วยนะครับใครจะมาจัดล็อกแบ่งขายตรงนี้ทำได้นะครับ ดินและน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ ด้านในนะครับด้านในด้านท้ายของแปลงที่ดินตรงหัวมุมนะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้จะมีสระน้ำอยู่หนึ่งลูกนะครับเนื้อที่ก็ประมาณร้อยตารางวา อยู่ด้วยนะครับ ไฟฟ้าก็สามารถดึงต่อเข้ามาได้นะครับหรือจะใช้โซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ น้ำบาดาลเจาะได้นะครับใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ สูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้นะครับมีน้ำทำการเกษตรตลอดทั้งปีนะครับน้ำบาดาลเป็นน้ำจืดด้วยนะครับ ราคานะครับหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับเนื้อที่หกไร่เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเจ้าของมีความจำเป็นต้องใช้เงิน จึงต้องการขายถูกๆนะครับสามารถเปรียบเทียบราคาได้นะครับพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเนี่ย เป็น พื้นที่ที่มีนายทุนนะครับมา ซื้อค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากมีถนนวงแหวนรอบเมือง ตัดผ่านใกล้ๆนะครับอยู่ห่างจากตำแหน่งแปลงของเราไป ประมาณสามกิโลเมตรนะครับจะเป็นจุดตัดระหว่างถนนวงแหวนเส้นใหม่นะครับสองเก้าศูนย์ตัดกับถนนหมายเลขสองสองหกนะครับจุดตัดจะอยู่ห่างจากตำแหน่งแปลงของเราไป ประมาณ สามกิโลเมตรนะครับอยู่ก่อนถึงตัวอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับประมาณ หกกิโลครึ่งนะครับ นี่นะฮะจะให้ชม ส่วนรายละเอียดด้านในนะครับรายละเอียดด้านในภาพถ่ายด้านในนะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับส่วนที่เหลือ จะเป็นที่นาทั้งหมดเลยนะครับส่วนที่ถมดินไว้มีเนื้อที่ สองร้อยตารางวานะครับใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้ สามารถที่จะกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับหรือจะปักหมุดมาที่ แมวดำคาเฟ่นะครับของเราจะอยู่ก่อนถึงแมวดำคาเฟ่ประมาณสัก สองร้อยเมตรนะครับเลี้ยวลงมานะเลี้ยวลงมาจะมีถนน ด้านหน้านะครับเลี้ยวลงมาสามร้อยเมตรก็จะมาถึงหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับแปลงนี้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจะสรุปรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเป็นที่ดินที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนทำโคกหนองนานะครับ รอบๆแปลงของเราก็จะมีแต่โคกหนองนาทั้งหมดเลยนะฮะมีบ้านสวนสวยๆนะครับมี คนในเมืองนะครับข้าราชการเกษียณนะครับมาสร้างบ้านสวนไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะ แอดไลน์เข้ามาขอดูเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่หกไร่นะครับเจ้าของมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับปัจจุบันติดภาระจำนองอยู่นะครับยอดเงินก็ประมาณ เจ็ดแสน บาทนะครับ เจ้าของต้องการขายยกแปลงนะครับ หนึ่งล้านหกแสนบาท คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ